ไปที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วหน่อยเมื่อวานนี้ทางเจ้าหน้าที่ไทยก็ไปรอรับคนไทยนะครับยี่สิบห้าคนนะนะครับก่อนหน้านี้นะครับเขาประสานงานกันระหว่างกัมพูชาเวียดนามแล้วก็ไทยเขาไปทลายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาปรากฏว่ามีคนไทยนี่นะครับเนี่ย อยู่ในนั้นด้วยแล้วก็เนี่ยเขาเอาตัวมาส่งเนี่ยเป็นภาพที่บริเวณชายแดนของสระแก้วนี่นะ พันตำรวจเอกจตุรพัฒน์สิงหัด สิงหัดถิต อ่านผิดไหมคุณหยก
สิงหสถิต
สิงห สถิต
ค่ะ
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว นะครับได้นำกำลังตำรวจพร้อมกับทหารเนี่ยรอรับตัวคนไทยจำนวนยี่สิบห้าคนเป็นชายยี่สิบเอ็ดหญิงสี่ไปรอที่บริเวณสะพานมิตรภาพไทยกัมพูชาตรงข้ามจุดข้ามผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วหลังจากที่นะครับทำผิดกฎหมายและก็ถูกผลักดันกลับประเทศนี่ สืบเนื่องมาจากว่าก่อนหน้านี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ประสานความร่วมมือกับทางการกัมพูชาบุกเข้าไปทลายตึกคาสิโนออนไลน์และก็แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เมืองบาวิดจังหวัดชายแดนกัมพูชาติดกับประเทศเวียดนามเนี่ยนะครับจนสามารถจับกุมคนจีนจับกุมคนเวียดนามและก็จับกุมคนไทยที่ทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้เนี่ยโอ้เยอะเลยนะนะเยอะเลยและก็ทั้งหมดเนี่ยเป็นคนไทยยี่สิบห้าคนนะครับที่ลักลอบเข้าไปทำงานที่กัมพูชาอย่างผิดกฎหมาย และก็จากการตรวจสอบอย่างละเอียดเนี่ยพบว่ามีผู้ที่มีหมายจับ ร่วมกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์และก็มีบัญชีหมายอยู่สี่รายนี่เขาก็เลยไปรับตัวมาและก็มาคัดแยกส่งตัวนะครับถ้าหากว่าใครมีความผิดก็ว่ากันไปนะครับเนี่ยใคร เขาเรียกว่าโดนคดีไหนนี่ก็ไปจัดการตามข้อกฎหมายกันต่อไป
ค่ะโอ้ตอนนี้คึกคักมากนะเรื่องของการสกัดแก๊งคอลเซ็นเตอร์จีนเทาจีนอะไรต่างๆนะคุณผู้ชมอย่างที่แม่ระมาดจังหวัดตากนะคะมีตำรวจทหารเนี่ยไปสกัดจับผู้ชายคนหนึ่งที่เขาขับกระบะมาเขาบอกเป็นคนที่กำลังขนอุปกรณ์ต่างๆไปให้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปให้พวกจีนเทาที่ประเทศเพื่อนบ้านนะคะนี่ตำรวจก็ยึดเอาไว้ได้จับกุมตัวนายอนุศักดิ์วงน้อยอายุห้าสิบสี่ปีไว้ได้ตอนกำลังขับกระบะอยู่เลยนะเตรียมจะข้ามฟากไปไปที่เมียนมานะตรงบริเวณท่าข้ามทางธรรมชาติที่สิบเก้าท่าคอกวัววังผา พื้นที่หมู่ที่สี่ตำบลแม่จะเราอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากนะคะก็ตรวจยึดของกลางเป็นพวกเคสเปล่าสำหรับใส่คอมพิวเตอร์สิบเจ็ดเคสเครื่อง กระจายอินเทอร์เน็ตยี่สิบหกเครื่องกล้องวงจรปิดเจ็ดสิบหกตัวเซิร์ฟเวอร์วงจรปิดหนึ่งชุดสายสัญญาณอินเทอร์เน็ตยาวสามร้อยห้าเมตรอีกสี่ม้วนอุปกรณ์ต่อสายอินเทอร์เน็ตสี่สิบชิ้นตัวแปลงสัญญาณยี่สิบชิ้นเงินสดอีก หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันยี่สิบ บาทเบื้องต้นถูกตั้งข้อหาพยายามนำเข้าหรือส่งออกไปนอกราชอาณาจักรด้วยของที่ไม่ผ่านพิธีศุลกากรหรือเคลื่อนย้ายของออกไปนะคะในลักษณะก็คือไม่ได้รับอนุญาตจากทางพนักงานศุลกากรถูกส่งตัวดำเนินคดีค่ะ
อืม